สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะนำเสนอ 10 เมืองที่มีผู้มาเยี่ยมเยือนมากที่สุดปี 2023 ถึง 2024 ครับ ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวมาเยือนในปี 2024 มากที่สุดในโลก อันดับหนึ่งได้แก่กรุงเทพ ประเทศไทย มีผู้มาเยือน 22.78 ล้านคน กรุงปารีสอันดับ 2 กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสมีผู้มาเยือน 19.10 ล้านคน อันดับ 3 กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มีผู้มาเยือน 19.09 ล้านคน อันดับ 4 ประเทศดูไบ เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE มีผู้มาเยือน 15.93 ล้านคน อันดับที่ 5 ประเทศสิงคโปร์อันดับ 5 มีผู้มาเยือน 14.67 ล้านคน อันดับที่ 6 กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมีผู้มาเยือน 13.79 ล้านคน อันดับที่ 7 กรุงนิวยอร์กซิตี้ประเทศสหรัฐอเมริกามีผู้มาเยือน 13.60 ล้านคน อันดับที่ 8 กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีมีผู้มาเยือน 13.46 ล้านคน อันดับ 9 กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมีผู้มาเยือน 12.93 ล้านคน อันดับ 10 เมืองกรุงอันตัลยาประเทศตุรกีมีผู้มาเยือนทั้งสิ้น 12.41 ล้านคน Thank you very much your watching. See you.